คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะก็มาชวนกลุ่มผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มที่ มีโรคเรื้อรังนะคะ มาให้เข้ารับวัคซีนนะคะเพื่อที่จะลดการเสียชีวิตนะคะแล้วก็ควรที่จะได้รับเข็มกระตุ้นตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็บอกว่าจากการที่ได้มีการรายงานการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะประเทศไทยเนี่ยก็ฉีดเข็ม วัคซีนโควิดเข็มที่1ไปแล้วเนี่ยกว่า53ล้านคนแล้วก็คิดเป็นความครอบคลุมร้อยละ77นะคะเข็ม2ได้ไปแล้วประมาณ49ล้านคนหรือว่าร้อยละ71เข็ม3ขึ้นไปเนี่ยอยู่ประมาณสัก20ล้านคนทั่วประเทศนะคะแล้วคิดเป็นร้อยละ 29.2 ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมาค่ะ ก็ยืนยันนะคะว่าวัคซีนทุกชนิดที่ทางรัฐบาลนำมาบริการประชาชนนั้นมีความปลอดภัยผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคเป็นไปตามมาตรฐานแม้ว่าบางตัวอาจตอบสนองกับเชื้อแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันออกไปซึ่งกับสายพันธุ์โอมิครอนทุกตัวเนี่ยตอบสนองลดลงนะคะจึงจำเป็นจะต้องมีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นสำคัญแต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะคะวัคซีนทุกวัคซีนเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่นะในการป้องกันการป่วยรุนแรงแล้วก็ลดการเสียชีวิตนะคะแม้ว่าโอมิครอนเนี่ยคือการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงเชื้อไม่ได้ลงปอดส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวแถวโพรงจมูกนะคะในลำคออะไรพวกนี้นะคะก็ทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมามากมายแต่ว่ามันจะมีจุดเด่นอยู่ก็คือเรื่องของการเจ็บคอนะคะเจ็บคอไออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเกิด อาการที่ไปลงปอดอักเสบเนี่ยมีเพียงน้อยนิดมากนะคะมีเพียงแค่ 0.45 เท่านั้นเอง แต่ว่ามันยังมีบางกลุ่มนะคะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตได้นะคะแล้วก็กลุ่มที่ว่านั้นก็คือกลุ่ม608นั่นเองค่ะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะก็เชิญชวนค่ะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะคะเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มเพื่อช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลงได้6เท่าและถ้าเกิดว่า รับ2เข็มไปแล้วครบโดสแล้วแล้วก็ได้รับเข็มที่3ไปแล้วเนี่ยนะคะจะช่วยลดการเสียชีวิตลงได้มากถึง41เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะคะส่วนหลายๆคนที่เกิดมีความกังวลเรื่องของสายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่มันมีสายพันธุ์ BA2 ออกมาเนี่ยนะคะ คุณหมอก็บอกว่าสายพันธุ์ BA2 เนี่ยมันติดได้เร็วกว่า BA1 เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าความรุนแรงไม่ต่างกันผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็มีโรคเรื้อรังถึง 70% ถึง 80% ก็คาดว่าจะเกิดจากโรคเดิมเป็นหลักนะคะแล้วก็มาพอมาเจอกับโควิดด้วยอาจจะทำให้อาการแย่ลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่าโควิดตอนนี้มันจะแพร่เป็นวงกว้างแต่ว่าสามารถชะลอได้นะคะโดยความร่วมมือของเราทุกๆคนกับการปฏิบัติมาตรการบูก้านะคะถ้าหากว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อก็คือมีการพูดคุยกันในระยะไม่เกิน2เมตรนานเกินกว่า5นาทีหรืออยู่ในห้องเดียวกันในที่อากาศปิดหรือว่าอยู่ในห้องแอร์เกินกว่า30นาทีแล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่นะคะจะถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงทันทีซึ่งกลุ่มนี้นะคะให้ เขาก็แนะนำนะว่าให้ใช้สูตร 7+3 ก็คือให้กักตัวเองที่บ้านเป็นเวลา7วัน ให้ตรวจ ATK ในวันที่5หรือในวันที่6นะคะถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผลเป็นลบ สามารถออกจากบ้านได้แต่ว่าในช่วง3วันที่ป้องกัน3วันที่เพิ่มมาอีกเนี่ยคือ7วันไปแล้วนะบวกอีก3นะคะ3วันเนี้ยสามารถออกไปข้างนอกได้แต่นะคะจะต้องมีการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดนะคะแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ที่ คนแออัดหรือว่าสถานที่สาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงสูงนะคะทางที่ดีควรที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านดีที่สุดนั่นเองนะคะนี่ก็นำมาฝากกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะหรือได้รับวัคซีน2เข็มไปแล้วยังไม่ได้เข็ม3ก็ให้รีบเข้ารับวัคซีนนะคะก็จะช่วยลดการเสียชีวิตลงได้นะคะในส่วนของจังหวัดตรังค่ะในวันนี้วันที่2มีนาคมเนี่ยยังมีเปิดให้ Walk in ได้อยู่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยเข็ม1 2 3หรือเข็ม4นะคะไปได้ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันตรังนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะในวันนี้นะคะก็ มาประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันนะคะ